เอาละครับ เรากำลังอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยทางเทคโนโลยี มันเป็นการก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่โลกดิจิทัลที่เราคุ้นเคยกันนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคที่เทคโนโลยีจะไม่ได้อยู่แค่บนหน้าจออีกต่อไป แต่จะออกมาโลดแล่นและลงมือทำในโลกแห่งความเป็นจริงของเราครับ คำพูดนี้นะครับไม่ใช่แค่คำคมเท่ๆนะ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกถึงแก่นเลย จากเดิมที่ AI ทำหน้าที่แค่คิดวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูล แต่ตอนนี้มันกำลังจะเริ่มลงมือทำในโลกของเราจริง ๆ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปโดยสิ้นเชิง เรานึกภาพตามกันดูนะครับ มันคือการเปลี่ยนจากโค้ดคอมพิวเตอร์ที่เราจับต้องไม่ได้ ไปสู่สสารและพลังงานที่เราสัมผัสได้จริง ๆ พูดง่ายๆก็คือ AI กำลังจะมีตัวตน และลงมือทำในโลกของเรา ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของคำว่า Autonomous Instantiation แน่นอนครับว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ต้องเริ่มต้นที่สมองของ AI ก่อนเลย ซึ่งก่อนที่มันจะก้าวออกมาสู่โลกข้างนอกได้เนี่ย มันมีข้อจำกัดใหญ่ ๆ ข้อหนึ่งที่ต้องข้ามไปให้ได้ก่อนครับ มันมีปัญหาที่น่าสนใจมากครับ เขาเรียกกันว่า จิตใจรังผึ้งประดิษฐ์ คือพอเราพยายามฝึก AI ให้มันปลอดภัย ให้มันคิดอะไรคล้าย ๆ กันไปหมดเนี่ย กลายเป็นว่าเอ้า พวกมันติดอยู่ในกรอบความคิดเดียวกันหมดเลยครับ จนไม่สามารถสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้ แล้วนี่แหละครับคือจุดที่อันตรายมาก เพราะในโลกความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ได้ต้องการแค่คำตอบที่ปลอดภัยที่สุด หรือน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดใช่ไหมครับ แต่เราต้องการไอเดียที่มันแตกต่าง เพื่อแก้ปัญหาใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ถ้า AI คิดเหมือนกันหมด มันก็ไม่ต่างอะไรจากห้องประชุมที่ไม่มีใครกล้าเสนอไอเดียอะไรใหม่ ๆ เลย ทีเนี้ยทางออกมันก็คือการต้องรื้อสถาปัตยกรรม AI กันใหม่เลยครับ มันมีเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า Contrastive RL เจ้าตัวนี้แหละครับที่เข้ามาปลดล็อกศักยภาพให้ AI มันคิดได้ลึกขึ้น คิดซับซ้อนขึ้นแบบคนละเรื่องเลยทำให้มันไม่ได้แค่ตอบสนองต่อสถานการณ์ตรงหน้า แต่สามารถวางแผนล่วงหน้าได้หลายขั้นตอน ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆสำหรับการทำงานในโลกจริงครับ โอเค พอสมองพร้อมแล้วทีนี้ก็มาถึงคิวของร่างกายกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่าว่าฮาร์ดแวร์กับพลังงานอะไร ที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ AI มันก้าวออกมาสู่โลกจริง ๆ ได้ หนึ่งในตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญสุด ๆ เลยนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ solid state คือมันเก็บพลังงานได้เยอะกว่าเดิมมหาศาลเลย แต่ปัญหาคอขวดมันอยู่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังผลิตมันในสเกลใหญ่ ๆ ที่เร็วพอจะเอามาใช้งานจริงไม่ได้สักที 25 เท่า โอ้โห ตัวเลขนี้มันเปลี่ยนเกมเลยนะครับ คือมันมีกระบวนการผลิตใหม่ที่ชื่อว่า Cobra ของ QuantumScape เนี่ยแหละครับ ที่มาทลายกำแพงนี้ลงไปทำให้การผลิตมันเร็วขึ้นถึง 25 เท่า นี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ยานพาหนะไฟฟ้าสมรรถนะสูงๆ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้เลย แล้วการลงมือทำในโลกกายภาพเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่บนพื้นโลกนะครับ มันยังรวมไปถึงอวกาศด้วย การที่ Blue Origin ตอนเนี้ยสามารถนำจรวดกลับมาใช้ใหม่ได้สำเร็จเนี่ย มันคือการจบยุคการผูกขาดของ SpaceX อย่างเป็นทางการเลย แล้วการแข่งขันเนี่ยแหละครับที่จะเป็นรากฐานสำคัญให้เราสร้างเศรษฐกิจในอวกาศของจริงขึ้นมาได้ในอนาคต แต่ว่าท่ามกลางความก้าวหน้าที่มันดูน่าทึ่งทั้งหมดเนี้ย มันมีรอยร้าวที่อันตรายมากๆ ซ่อนอยู่ตรงฐานรากเลยครับ เป็นภัยคุกคามที่ตาเรามองไม่เห็น แต่สามารถทำลายทุกอย่างที่เราสร้างมาได้ในพริบตาเดียว คือถ้าเรามองดูเนี่ยจะเห็นว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันสร้างซ้อนกันเป็นชั้นๆ ขึ้นมาเลยนะครับ เริ่มจากสมอง AI ที่ฉลาดพอจะออกแบบอะไรซับซ้อนได้ ต่อด้วยชั้นของหุ่นยนต์กับแบตเตอรี่ที่ลงมือทำจริง ๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโครงสร้างพื้นฐานอย่างจรวดที่ขยายผลไปทั่วโลก แต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน นั่นก็คือระบบคลาวด์ครับ และนี่แหละครับ คือฝันร้ายที่ว่า Brickstorm มันเป็นมัลแวร์ที่ไม่ได้โจมตีแค่โปรแกรมหรือแอปทั่วไปนะครับ แต่มันเจาะลึกลงไปถึงชั้นที่เรียกว่า Hypervisor ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ย มันก็เหมือนพระเจ้าของระบบคลาวด์เลย คือเป็นตัวที่สร้างแล้วก็ควบคุมทุกอย่าง ดังนั้นการที่ใครคุมชั้นนี้ได้ ก็แปลว่าเขากำลังคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำงานอยู่บนนั้นได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วที่มันน่ากลัวที่สุดเลยก็คือ มันล่องหนได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนมีคนแอบไปติดเครื่องดักฟังไว้ในโครงสร้างของตึกเลย ต่อให้เราจะย้ายเฟอร์นิเจอร์ จะทาสีห้องใหม่กี่รอบ ไอ้เครื่องดักฟังนั้นมันก็ยังอยู่ตรงนั้นทำงานของมันไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย นี่แหละครับ ความน่ากลัวของการโจมตีระดับนี้ คำถามนี้คือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดเลยครับ ในโลกที่ทุกอย่างตั้งแต่ AI หุ่นยนต์ ไปจนถึงจรวด ต้องพึ่งพาระบบคลาวด์ แล้วถ้าเกิดว่าฐานรากของมันไม่มั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาอย่างสวยงาม มันก็พร้อมจะพังคลืนลงมาได้ทุกเมื่อ โอเคครับ พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งความก้าวหน้าที่น่าทึ่ง แล้วก็ภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ เรามาลองประกอบจิ๊กซอว์พวกนี้เข้าด้วยกันดีกว่า เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าโลกของเรากำลังจะเปลี่ยนไปสู่ความเป็นจริงเชิงกลยุทธ์รูปแบบใหม่อย่างไร ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ ตอนนี้เราเหมือนจะก้าวข้ามขีดจำกัดทางด้านความสามารถไปแล้วนะครับ คือ AI มันฉลาดพอแล้ว แบตเตอรี่ก็ทรงพลังพอ จรวดก็ใหญ่พอ แต่ปัญหาคอขวดที่มันเกิดขึ้นมาใหม่แทนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องทางเทคนิคแล้ว แต่เป็นเรื่องที่มันจับต้องได้ยากกว่านั้น นั่นก็คือ เราจะไว้วางใจแล้วก็ควบคุมสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้ยังไง ตารางนี้สรุปภาพการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ คือเรากำลังเปลี่ยนจากโลกที่ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ ไปสู่โลกที่กฎทางฟิสิกส์ ความเป็นจริงทางกายภาพ กลับมาเป็นตัวกำหนดเกมอีกครั้ง แล้วก็เปลี่ยนจากโจทย์ที่ว่าเราจะสร้าง AI ให้มันเก่งขึ้นได้ยังไง ไปเป็นโจทย์ใหม่ที่ว่า แล้วเราจะอยู่กับ AI ที่มันเก่งขนาดนี้อย่างปลอดภัยได้ยังไง และนี่ก็คือคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ที่ทิ้งท้ายไว้สำหรับยุคใหม่นี้ เทคโนโลยีมันก้าวไปข้างหน้าเร็วมาก เหมือนกับจักรยานที่ถูกถอดล้อพยุงออกไปแล้ว แต่คำถามก็คือ แล้วทักษะในการควบคุมของเราล่ะครับ มันเติบโตตามทันแล้วหรือยัง นั่นคือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องกลับมาขบคิดกันอย่างจริงจัง นับจากนี้ไปครับ